ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับผีป่านาอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอ มีดหมอของหลวงพ่อเดิม สองเล่มนะครับ เรียกว่า เป็นมีดพกพาขนาดใหญ่ ทั้งสองเล่มนะครับความยาวสิบสองนิ้วเท่ากันนะครับ ด้ามงา ฝักไม้เหมือนกันนะครับมีดยุคกลางเหมือนกันนะครับ วันนี้เอามาให้ชมกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อให้ท่าน ที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับ ที่ได้พบ นะครับ เจอเฟสนี้ใหม่ๆนะครับก็ ขอให้ศึกษานะครับขอให้เรียนรู้นะครับ ศึกษาว่ามีดยุคกลางเป็นยังไงมีดยุคต้นเป็นยังไงนะครับ วัสดุที่นำมานะครับประกอบนั้นนะครับ นะครับ เป็นยังไงนะครับก็ให้ศึกษาเรียนรู้กันนะครับ นะครับจะได้เพื่อการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมนั้นจะมียุคต้น นะครับยุคต้นนั้นก็จะมี ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ส่วนมากนะครับ พอลงมายุคกลางตอนต้นนะครับก็จะมี ด้ามงา ฝักงาด้ามมาด้ามงาฝักไม้นะครับ นะครับถูกวางรูปแบบขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เล่มแรกนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับนี่นะครับเล่มแรกนะครับ มีดพกพาขนาดใหญ่นะครับนี่นะครับก็ให้สังเกตกันนะครับนะครับ นะครับให้ดูนะครับ นี่นะครับงานะครับ ฉ่ำแบบนี้นะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับ แหวนรัดกลั่นมีดนะครับนะครับมีดยุคกลางก็จะแจ่มขึ้นมานะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับดูครับ แหมเจ็ดแหมเก้านะครับ แล้วก็เส้นที่แปดอย่างนี้นะครับก็ให้ดูกันนะครับเส้นที่แปดก็จะมีไข่ปลานะครับนี่นะครับ ลูกศรป่องอ้อยอะไรเขาเรียกนะครับนะครับ นี่นะครับตรงนี้มีเก้าเส้นนะครับนี่นะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม้นะครับเน้นประจำเลยนะครับไม้นะครับความเก่านะครับ เก่า นะครับ ถูกใช้งานนะครับมีชาวบ้านชาวบ้านนะครับ พื้นที่นะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับดูครับ สุดยอดเลยนะครับนี่นะครับ ดูแหมนะครับ นะครับ ดูแหมนะครับ การเช่าหาบูชานั้นต้องสังเกตนะครับต้องพิจารณานะครับดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับนะครับนี่นะครับ ตรงนี้มีเจ็ดเส้นนะครับตรงนี้เก้าเส้นนะครับนะครับ ไม้ก็มีรอยเหี่ยวรอยยุบตัวอย่างนี้นะครับนะครับ ที่ถูกสร้างนะครับ ที่ถูก อยู่ในรูปแบบนะครับนี่นะครับ รอยเชื่อมนะครับก็จุดสังเกตนะครับนี่นะครับ นี่นะครับความยาวรวมด้ามสิบสองนิ้วนะครับใบเจ็ดนิ้วนะครับนี่นะครับ โอ้โหนะครับดูครับสวยงามมากนะครับมีดเล่มนี้นะครับสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับภายในนะครับเก่าอย่างนี้นะครับนี่ สวยงามมากนะครับ ท่านใดได้ไปครอบครองนี่นะครับโอ้โหนะครับความขนาด ความยาวขนาดพอดีพอดีนะครับสิบสองนิ้วนี่นะครับ ถ้าสมัยก่อนนี้เนี่ยนะก็พกเหน็บกระเอวอะไรกันนะครับนะครับ นี่นะครับ เป็นยัน นะครับพระปิตามหาอุดของหลวงพ่อเดิมนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับปิดด้วยตัวอุนะครับนี่นะครับอักขระเต็มทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เรียกว่านะครับลาย นาคสมพงษ์นะครับ หรือว่านาคเกี้ยวนะครับนี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับดูครับสวยงามมากเลยนะครับนาคอ่อนช้อยเลยนะครับนี่นะครับ ปิดด้วยตัวอุนะครับเหล็กอย่างดีเลยนะครับเหล็กสมัยก่อนนะครับนะครับ จะไม่มีสนิมนะครับนี่นะครับ เจ้าของเขาดูแลรักษานะครับ นะครับฝั่งนี้โอ้โหนะครับ นี่นะครับเป็นยันนโมพุทธายะนะครับนี่นะครับ ดูครับปิดด้วยตัวอุนะครับ อักขระเต็มเลยนะครับเรียกว่าคาถานะครับ มงกุฎพระพุทธเจ้านะครับฝั่งนี้นะครับนี่นะครับ นะครับฝั่งนี้นะครับเป็นคาถานะครับ พระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับนี่นะครับ โอ้โหนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับบนนี้นะครับ มะอาอุนะครับนี่นะครับ หลังนี้นะครับ เรียกว่าหัวใจธาตุสี่นะครับนะครับนะมะ พะทะนะครับนี่นะครับ โอ้โหนะครับสุดยอดเลยนะครับการเข้าคลั่งนะครับแน่นเปี้ยเลยนะครับมีโอ้โหนะครับ นี่สวยงามมากนะครับ แน่นปึ๊กเลยนะครับไม่มีโยกมีคลอนนะครับนะครับ นี่นะครับนาค ฝีมือของช่าง สอนนะครับตอกไว้นะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับช่างท่านนี้สุดยอด นะครับ ฝีมือนะครับ ตอกลายได้สวยงามมากเลยนะครับนี่นะครับลายนาค เกี่ยวหรือว่านาคสมพงษ์นะครับ ความหมายก็คือนะครับ ครับให้รักใคร่กลมเกลียวนะครับ ในครอบครัวนะครับ นี่นะครับ ท่านใดได้ไปครอบครองนี่นะครับโอ้โหนะครับ จะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับ นาคเกี่ยวนะครับ แล้วก็คาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับนะครับ นะมะ นะอะ นอ กอนะกะนะครับ กออนออะนะกะอังนะครับ อุมิอามิ มหิสุตัง สุนะพุทธังสุ อะนะอะนะครับนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่เนี่ยครับโอ้โหครับ คาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับนี่นะครับ คาถาบทนี้นะครับนี่นะครับ เป็น คาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับโอ้โห ยันนะโมพุทธายะนี่ก็สุดยอดนะครับ เครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะครับ ทางผ้ายันเสื้อยันนะครับ นะครับผ้ายันเสื้อยันนะครับแล้วก็ วัตถุมงคลต่างๆนะครับหลวงพ่อเดิมได้จารลงไปนะครับนี่นะครับไปด้วยตัวอุนะครับ นะครับ คาถา มงกุฎพระพุทธเจ้านะครับก็ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอินะครับนี่นะครับ อิ เมนาพุทธตังโสอินะครับ อิ โสตังพุทธติปิอินะครับนี่โอ้โหนะครับปิดด้วยตัวอุนะครับนะครับสวยงามมากนะครับ นี่นะครับดูสันนะครับนะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับสุดยอดนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ท่านใดได้ไปถือว่านะครับสุดยอดเลยนะครับ ลายนาคเกี้ยวนะครับ เล่มแรก ครับ เอามาให้ชมกันนะครับ เราก็มาดูนะครับเล่มที่สองนะครับนี่นะครับ เล่มนี้นะครับก็สุดยอดนะครับโอ้โหนะครับนี่นะครับมีชาวบ้านเขาใช้กันแบบนี้นะครับนะครับ คน ผู้นี้นะครับ นะครับ ผู้ใกล้ชิดหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับเรียกว่าลูกศิษย์ลูกหาอะไรงั้นนะครับนะครับ บูชาแล้วนะครับเขาก็ให้หลวงพ่อเดิมนะครับจานลงไปนะครับโอ้โหนะครับดูครับ เต็มเลยนะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับนะครับเหมือนกันนะครับนะครับ ช่างคนเดียวกันนะครับที่ ทำนะครับคือช่าง สอนนะครับนี่นะครับมีเล่มนี้นะครับนี่นะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับนี่นะครับฝั่งนี้นะครับอักขระเต็มเลยนะครับ เขาบูชามาแล้วเขาก็ให้หลวงพ่อเดิมนะครับปลุกเสกอธิษฐานจิตแล้วก็ จานลงไปบนอย่างนี้นะครับนะครับจึงมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ มีดเล่มนี้นะครับโอ้โหนะครับ นะครับความยาวรวมด้ามก็สิบสองนิ้วนะครับนะครับดูครับ เป็นแหวนรัดกลางมีดเป็นนาคนะครับนะครับแม้เจ็ดเก้าเหมือนกันนะครับนะครับ รอยเชื่อมนะครับดูไม้นะครับโอ้โหนะครับ นี่นะครับท่านใด มองหาอยู่นะครับ สองเล่มนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนี่นะครับ เรียกว่า มีดจักรนารายณ์นะครับหรือเรียกว่ามีดเทพศาสตราวุธนั่นแหละครับนี่นะครับ ดูครับโอ้โหนะครับอักขระเต็มเลยนะครับนี่นะครับ สนใจนะครับ เล่มไหนนะครับก็โทรมา ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ เล่มนี้มีดชาวบ้านชาวบ้านเขาใช้นะครับ พกติดตัวประจำนะครับนี่นะครับ ดูครับโอ้โหการเข้าคลั่งนะครับแน่นปึ๊กเลยนะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตะกรุดหรือเปล่านะครับเอาไปลุ้นกันนะครับนะครับ สุดยอดเลยนะครับนะครับ บางเล่มก็มีบางเล่มก็ไม่มีนะครับตะกรุดนะครับ นี่นะครับโอ้โหจักรนารายณ์นะครับนี่นะครับนี่ครับจักรนารายณ์เป็นอาวุธของเทพนะครับ พระอินทร์นะครับนี่นะครับ นี่นะครับสองสอง อาวุธแล้วนะครับตรงนี้นะครับสองเทพนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นกระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับดู ตัวโอนะครับยาวๆนะครับ <coughs> นี่นะครับสวยงามนะครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับมีดเล่มนี้นะครับ ลายแบบนี้หายากนะครับแล้วก็ราคาจะสูงกว่านะครับ มีดทั่วไปนะครับเพราะ เป็นมีดเทพศาสตราวุธนะครับนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่ายันพุทธซ้อนนะครับนะครับ นี่อุณาโลมนะครับนี่นะครับ เรียกว่านะครับ ดวงตาของเทพเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ร้ายแรงนะครับ เพ่งมองไปบนภูเขานี่จะเกิดไฟลุกไหม้อย่างนั้นอย่างนั้นนะครับ จึงมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ พวกผีปีศาจนะครับ จึงได้เกรงกลัวนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นนะครับผ้าโพกหัวของเทพเหมือนกันนะครับ ของท้าวอรวกะยักษ์นะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ สุดยอดเข้มขลังนะครับ ดูสันมีนะครับเหลี่ยมคมนะครับนี่โอ้โหนะครับ สุดยอดเลยนะครับมีดเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ หายากแล้วก็ไม่ค่อยมีนะครับนะครับ ทำออกมาน้อยมากนะครับมีดแบบนี้นะครับนะครับจากนารายณ์นะครับ เป็นอาวุธของเทพนะครับนี่นะครับบนสองฝั่งเลยนะครับ สวยงามนะครับฝีมือของช่างสอนนะครับ ตอกไว้นะครับอย่างนี้นะครับ ด้ามงา นะครับฝักไม้นะครับ แต่ไม่ธรรมดาทั้งสองเล่มวันนี้นะครับเอามาให้ชมกันเพื่อความตัดสินใจกันนะครับนะครับ นี่นะครับ เลือกเอาจะเอาเล่มไหนนะครับนะครับ วันนี้นะครับนำมาเสนอนะครับ เรียกว่า สุดยอดนะครับ ด้ามงาฝักไม้นะครับนะครับ นะครับสำหรับท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับเผื่อคลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ ท่านที่เข้ามา แล้วนะครับ โทรมาติดต่อนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับนะครับ แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ